โอเค ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม One Piece Warrior สี่ กันนะ ก็ช่วงนี้ลงคลิปทุกวันเลยนะ เล่นเกมไปเรื่อย มาเดี๋ยวผมเล่นเลยแล้วกันไม่พูดความเพลง ผมมาเล่นถึงด่านนี้นะ เกาะโฮเค้ก เพิ่งถึงด่านสองนะจริงๆ แต่ไม่ต้องเล่นซันจิแล้วก็เล่นซันจิแล้วกันนะ
オーダー受けたまわりました。
ผมมีลูฟี่อยู่แล้วจริงๆ ผมอัพไปถึง skill ฮาคิราชันแม่งโคตรเท่อะจริง แต่ว่าตามเนื้อเรื่องอะเราต้องเล่นแบบโฮเค้กกันไง ซึ่งบอกเลยนะว่าผมจะไม่ดูเนื้อเรื่องนะ เอาเป็นว่าผมจะสรุปให้เลยก็คือ เอาเป็นว่าซันจิอ่ะมันโดนเท่าที่ตามในเนื้อเรื่องอ่ะผมเท่าที่ผมจำได้นะ คือซันจิมันโดนแบบข้อเสนออะไรไม่รู้ต้องมาแบบว่ามาแบบประสิทธิพันธ์กับเออเกาะเกาะของบิ๊กมัมอ่ะแล้วทีเนี้ยมันซันจิก็โดนหลอกให้แต่งงานนะเข้าใจไหมหลอกให้แต่งงานตอนแรกก็จะโดนหลอกแหละแต่ไอตัวสามตามันก็รักจริงทุกอย่างจำข้าวได้ประมาณเนี้ย ถ้าใครมีข้อมูลก็ถ้าข้อมูลผิดข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะ เดี๋ยวอัพ skill ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวมันจะเล่นยากนะ เนี่ยนะปึ๊บ เออเราจะอัพเป็นค่าเน้นเตะหน่อยแล้วกันนะ อันนี้เกาะเกาะนี้มันปกติอยู่แล้ว อันนี้ไปอัพ skill เออ โอเคอันนี้อันนี้ได้ละ ผมจะเน้นไปที่ skill แบบ skill play เป็นหลักเลยนะ โอเค skill ต่อสู้เป็นหลักเลย Devil Jump โจมตี โอเคคร่าวๆประมาณนี้ ก็เดี๋ยว หอเดินเนี่ย ลูกเตะ คุยกรีด one shot เนื้อลูกวัว เนื้อบดชั้นสุดยอดดีกว่า ความทรงจำในนรกเอาท่านี้มา ทักษะเราก็จะใส่เป็นในการพลังโจมตีวาย เอ๊บ พลัง ไล่สังหารพลังช้าง ปัจจัยเชื้อสายการจับจ้องถอยความเป็นผู้นำผู้ฆ่ายักษ์ผู้นำเด็ดขาด ไป
俺たちのヒエラルキ
แอคเลยซันจ
ー、今一度確認しておかねえとな、サンジ。
ิ สามสี่เดี๋ยวดูท่าพี่แกก่อนว่ามีท่าอะไรบ้างนะ
話にならねえんだよ。
อ๋อโอเค หนึ่งสอง อ๋อ คอมโบก็ ไม่ยากนะ สี่ปึ๊บ โอเค โอเคเดี๋ยวหนึ่งเรา test ท่าก่อน test ท่าก่อน โอเคอันนี้ท่าเตะขึ้น อันนี้ท่าลง โอเคแล้วถ้าอันนี้ล่ะ อืม โอเคมามาเข้าใจ combo ละ เจียวมา อืมหนึ่งสองปึ๊บ skill เลย อันนี้อะไรเอ้ยใช้ได้ใช้ได้อยู่โอ้ย ปึ๊บใจเย็นพี่ชายใจเย็นพี่ชาย ใจเย็นพี่ชายใจเย็นพี่ชายกูนี่ผลงานชั้นสุดยอดโอ้ย โอ้ยโอ้ย เก่งกันจังวะ เจอร่างไฟกูไอ้สัส เอ้ยนิจิโดนไปดิ มาเด้เจอขาดำไปหนุ่ม สี่ฟึบหมุนหมุน สอง แดดหนึ่งสองสามไปแดดไป อะไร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  อืม ฟึบ แดดไปแดดไป เออ
会いに来てくれないなんて残念だわ。
อะไร อะไร จริงๆมันมีคอมโบอากาศอยู่แล้ว จริงๆมันต้องกดแค่นี้ละเออ นี่เออ อะไรล่ะอะไรล่ะนี่ยนจิอีจิอีจงอีจิมึงจะมาชนะกูได้ไงมา โอ้ skill หลากหลายดีว่ะซันจิ เปิดตีนทองหน่อยดีกว่าวะตีน เฮ้ย เดินชมจันทร์เหรอ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เดินชมจันทร์ไป มาเด้มาเด้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย แต่เล่นยากว่ะซันจิ มาเด้ เดินชมจันทร์มาเด้ มาเด้มาเด้ มาเด้กูในซันจิ แต่ประวัติซันจินี่น่าสงสารมากนะจริงๆโอ้ย อะไรล่ะอะไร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  ยนจงยนจิ
てめえはその落ちこぼれ以下ってことだ。
โอ้ยโอ้ยโอ้ย มาเหอะสู้กูกูไม่ได้หรอกไอ้เฮียตรงเก่งกว่าเยอะ เอ้ยเฮียยำกระหม่อม แอคน่ะ แอคน่ะ
お前が何をしようと無駄だ。
จะผลงานล้มเหลวกูเดี๋ยวผลงานครั้งยิ่งใหญ่แค่กูไปสู้เฉยไอ้สัตว์อิจิฟื้นละ อิจิจิ มามึงมาเดี๋ย
どんだけ頑丈なんだ。
ไป cutscene ว่ะ ดูหน่อยกัน
この程度か。
เฮียหมาหมูไอ้สัตว์
サンジ、お前には人質がいることを。
มันยอมเพราะว่าแบบเห็นใจเดลูฟี่เฉยแหละ
たく。
ข้ามเลยเห็นแล้วขัดใจ แต่ถ้าใครดูการ์ตูนแล้วก็จะเข้าใจนะซึ่ง ก็ขออภัยด้วยนะที่แบบผมไม่ให้แบบดูเนื้อเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า มันค่อนข้าง นาน <laughs> ใช่ใช่เพราะมันค่อนข้างนานถ้าคุณดูอยากให้ผมเปิดได้เลยก็ได้นะเดี๋ยวผมย้อนแบบตั้งแต่แรกแรกๆให้เลยอะตั้งแต่ด่านแรกเลยเล่นใหม่หมดเลย ถ้าอยากดูนะก็คอมเมนต์มาได้นะ เพราะผมกลัวคนดูแบบเออเบื่อไงอะไรอย่างงี้ก็แบบเออสู้เลยดีกว่า โอ้จบไปเหมือนกันวะไปแถมอีกด่านนึงกันวะ ให้ครบสิบนาทีนะจะได้น่าดูนะ เออเนี่ยได้เล่นลูฟี่หน่อย นี่แหละกูจำได้ ผมจะโดนต่อย แต่ได้มันตามเนื้อเรื่องจริงๆเราซันจิมันอยู่บนรถม้าไม่ใช่เหรอวะ ถ้าจำได้มันอยู่รถม้าไม่ใช่เหรอหรือจำผิดวะ
なんであいつらここに。
迎えに来たぞサンジ。
มารับกลับแล้วซันจิ เฮ้ย เตะลูฟี่อยู่จำได้
サンジ、うわっ。ちょっと何してんのサンジ君。
帰れ、下級海賊ども。
สู้กูไม่ได้หรอกไอ้เฮีย
俺の名はピンスモーク・サンジ。
โง่ไอ้เฮียวินสโมกมันโง่ไอ้สัตว์ ลูฟี่กูเครียดเลย โอ้โหอัพควยเลยไม่ได้เลยเหรอดี ดูฮาคิราชงราชันมีหมดอ่ะ ปืนยักษ์เกกันโตเนี่ยกับฮาคิราชันเนี่ยมันจะเท่กว่ากันวะ บาซูก้าคนยักษ์เนี่ย จริงๆเกียร์สี่ก็เกินพอนะ อ่ะไปเลยแล้วกันนะ
追い払うってなんだよ、サンジ。
เอาเฮียอะไรมาสู้กูไอ้สัตว์ซันจิเป็นยาอ่อน
他に意味なんてねえよ。
อะไรมาสู้กูมึงอ่ะเอาอะไรมาสู้กูฮะ เอาเกต้าของสาวเนี่ยนะกูคอมโบยาวเลยมาเด้
隠してたことは悪かったよ。
มาเด้มาเด้ อุ้งตีนไอ้สัตว์มาเด้
言えばお前らが惨めだね。
สองสาม
俺とお前らとの身分の差は一目瞭然。
สี่กีกันตรงกีกันโตมาเหอะ หมัดลงหมัดรัวกู
ここにいりゃ
กิตลี่แม็กนัมมาเด้
金も兵士も召使いも使い放題。
ไม่มีโอกาสได้สวนอ่ะฮาคงฮาคิกูมีหมดอ่ะไอ้หนุ่ม
またあのくだらねえお前の仲間たちの船へ戻るのと、
มาเหอะมาเหอะไม่มีโอกาสได้สวนกูอ่ะ
ここで四皇ビッグマムの美しい娘を妻にもらい暮らすのと、どっちが幸せかなんて
กีกันโตหมัดคนยักษ์ยางยืด ปึ๊บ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 มาเด้มามามา
比べるまでもねえよな。
ふざけんな。納得できるか。
เจออุ้ย
お前が海賊王になれるかどうかも
มึงทำกับตันได้ลงคอได้ยังไงมึงทำกับตันได้ยังไง
疑わしいってのが本音だよ。乗るなら勝ち馬を選ぶのが人情。
หนึ่งสองสาม ทำกับตันได้ยังไง
冗談やめてよ、サンジ君。
อะไร
いや、サード
เจอ
ゴムゴムの
กิกันโต
ギガント。
อุ้งตีนตายเลยเหรอ นี่กูชนะแล้วเนี่ย อุ้งตีนกิกันโต
やめた。
สู้ลูฟี่ไม่ได้หรอกไอ้เหี้ย
考えろよ。
お前とは戦わねえ。
じゃあ消えろよ。
ลูฟี่ไม่ทู่เฉยแหละไอ้เหี้ย
それも断る。
お前はいつもわがままばっかりだよ。
เอื้อ หลับเลย
ちょっと、サンジ。
แปะ
さよなら。ごめんね、余計なことして。
บังอาจทำกับตันไอ้เหี้ย
行くぞ。
ขอดูซอนซันจิมันซึ้งหน่อยดิไอ้เหี้ย มันต้องอยู่บนรถไม่ใช่เหรอมันเดินได้ไงวะตอนนั้นกูดูมันอยู่บนรถไม่ใช่เหรอ
待て、サンジ！言いたくもねえ言葉並べやがって。嘘つくんじゃねえよ。俺のこと蹴るだけ蹴っても痛えのはお前だろ。旅はまだ途中だぞ。
ซึ้งเกินไปข้ามเลย <laughs> อ้าวนี่กูชนะแล้ว อุ้ยอุ้ยมัน แต่จริงๆนะในเกมมันจะข้ามมาเยอะมากนะจริงๆถ้าฉากนี้ก็คือเป็นฉากที่ลูฟี่แบบโดนลุมเยอะมาก ถือว่าเกมเขาทำสคริปต์มาได้ดีเลยนะจริง
ルフィ、一旦ここを離れなきゃ。
ๆมาเหอะ
ダメだ。
その間にサンジが戻ってくるかもしれねえ。
เนี่ย ตอนนี้ซันจิเดี๋ยวซันจิจะเอาข้าวมาให้ เช็คเกอร์สเปียร์ เช็คเกอร์สปาซูก้า ต้องเกียร์สี่โชว์หน่อยละบอมกูแมน เอาเด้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  ชีนังชีไนเดอร์มาเด้ คาวาลงคาวาลินกูมีหมดอ่ะเด้ มาเด้มาเด้มาเด้ มาเด้ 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 คิงคองอากัน เดียวชีไนเดอร์มาเด้ มาเด้ลูฟี่กูเปิดหมัดใหญ่ด้วย เอลลิกตุบาซูกะ ได้ทุกตัวได้ทุกตัวกูบอกแค่นั้นแหละได้ทุกตรงได้ทุกตัว คาวาลิน คาวาลินเอ้ย คาโปเน่แก๊งเบ็ด เอาอะไรมาสู้กูมึงเอามึงก่อนเลยตัวแรก มาดิอัดคลิปอยู่ครับ
麦わら、もう少し利口な男だと思ってたがな。
คิงอะของอากัน
サンジは来る。俺は待つぞ。
蜂の巣にしてやれ。
คิงอะคองอากัน โดนกูไอสัตว์มาดิ ฮาคงฮาคิมีหมดอะครับ ปึ๊บ กีกันโต มาดิ มาดิอิลิเฟนคงอีเลนฟันกันมาหมดละ บาสุก้าคนยักษ์ยังยืด
いつまで続く？
มาเด้มาเด้ คอมบงคอมโบกู มาหมดกีกัน ฮาคิราชัน
作戦を邪魔するなら消すしかねえな。
ไอ้ที่นี่ตายอุ้ย
こどけよ。どかねえならぶっ飛ばすぞ。
มาเด้ กันโตต้องเจอของจริงอันนี้ต่างหาก
何やってるの。
กีกันโตเอาไอ้เหี้ย ที่ต้องเจอเกียร์สี่จริงว่ะบอมกับมึง ตา ตายเฮียโง่
付き合ってられねえな。
คิงอะของอากันนะเดี๋ยวเดี๋ยว
どうせもうお前は終わりだよ。
โดนกูทุกตัวกูบอกแค่แหละ เอลเล็กซุบาซุกะ ไอ้เฮียตายพวกมึงตายกูบอกแค่แหละ คาวาลงคาวาลินกูมีหมดอะเอาเดี๋ยวทุกทงทุกท่าตายหมดอะ แต่มันหนาเตอร์เลยวะ เออเราไปดีขอบคุณนะ โอ้โหไอ้สัตว์มาเหอะมึงก่อนเลยมึงก่อนเลย คิงอาคองคันไอ้เหี้ยใช้ผิดทาง เฮ้ยก่อนอื่นต้องใช้ท่านี้ก่อน ก่อนที่เกียร์สี่กูจะหมด อืมเอลเล็กซูบาซูกะ โดนกูโดนกูโดนกู ต้องโดนเลดฮอกนะ เลดทูฮอก ไอสัตว์เอ้ยกูใส่ชาร์จเท่ๆซะหน่อย กิกันโต อีเลฟเฟนกิตลี่ ตรงนู้นสินะ เกียร์สี่หน่อย กระจอกไอสัตว์มาเด้มาเด้มาเด้ โอ้ยเฮียชาร์จยังไม่สุดเลย โดนกูชาร์จหน่อย ตรงชาชาร์จของจริงอันนี้ต่างหาก เออตาย มึง มึง มึงอยู่ไหน คิงอาคองอากัน คอบราคาวาริน ปึ๊บปะ เจอกูเจอกูอ้าวเฮียที่โผล่ไปแล้วชาลอตเปโลเปโล เปลัดเปโลโอ้ มึงก่อนเลยกิกิกิเฮียอะไรเฮียอะไร ก่อนที่ท่ากูจะหมดโดนกูก่อนปะ เสนาธิการเหรอไอสัตว์วะเด้ โอ้ย ฮาคิราชัน เอเลเฟนกัน กิกันโต กิกันโตกิกันโตมาเหอะมาเหอะมาเหอะ กูมีทุกท่ากูบอกแค่นั้นแหละ เออ เออเออเออ ตายกูบอกแค่นั้นแหละ มึงรอดอ่ะแปลก โอ้โหฝนตกใส่โลไฟ
なんてこった。部下をほとんどやられちまっ
เออแย่จังลูกน้องโดนจัดการเกือบมึงก็โดนนะ
た。だがそろそろ限界のようだな。
แต่ว่าดูท่าจะเกลียดกันแล้วสินะ มาม่าอยู่ที่บนปราสาทรอจะแย่แล้วเปโร
城でママがお待ちかねだ。
เปโรลิน
ペロリン。
เปโรลิน ล้อมลูฟี่แล้วเหรอเนี่ย
俺はここで。
โอ้ ตามเนื้อเรื่องเป๊ะ ถ้าใครอยากมีพีเดี๋ยวไว้ก็บอกกันได้นะ งั้นก็ปิดคลิปละ แค่นี้แหละ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย